JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day.
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูรุ้งอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูรุ้งจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้เรื่อง การอ่านออกเสียงสระและวรรณยุกต์ค่ะ เด็กๆ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องการอ่านออกเสียงสระและวรรณยุกต์นะคะ คุณครูรุ้งจะพาเด็กๆ ไปท่องคำคล้องจองสระอะพร้อมๆกันค่ะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ มาท่องคำคล้องจองกันเลยค่ะเด็กๆ สระอะ มานะ กะมานี ชะนี มีสองตา ส่วนตาสา มีตาดี มานะ กะมานี พาชะนี มาสาลา ตาสา กะตาสี ป่านฉะนี้ ยังไม่มา นั่นใคร เคาะกะลา อ้อมานะ กะมานี เดี๋ยวเด็กๆมาท่องพร้อมกับคุณครูรุ้งอีกรอบนะคะ สระอะ มานะ กะมานี ชะนี มีสองตา ส่วนตาสา มีตาดี มานะ กะมานี พาชะนี มาสาลา ตาสา กะตาสี ป่านฉะนี้ ยังไม่มา นั่นใครเคาะกะลา อ้อมานะ กะมานี เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆท่องได้บ้างไหมคะ ถ้าเด็กๆท่องไม่ได้ไปฝึกอีกรอบนะคะ ค่ะ
ค่ะเด็กๆ เรามาอ่านออกเสียงสระและวรรณยุกต์กันนะคะ สระอะ อ่านไปพร้อมครูรุ้งก็ได้นะคะ สระอา สระอิ สระอี สระอึ อ่านออกเสียงพร้อมครูรุ้งก็ได้นะคะ สระอือ สระอุ สระอู สระเอะ สระเอ สระแอะ สระแอ ต่อไปนะคะเด็กๆ สระโอ สระโอ สระอ สระอ สระเอะ สระเอ สระเอีย สระเอีย สระเอือ สระเอือ สระอัว สระอัว สระอำ สระไอ สระไอ สระเอา เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆอ่านออกเสียงบ้างไหม ต่อไปเรามาอ่านวรรณยุกต์นะคะ ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวา ค่ะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆ ได้ฝึกอ่านออกเสียงสระและวรรณยุกต์ตามคุณครูไหมคะ ถ้าเด็กๆยังอ่านไม่ได้ ให้เด็กๆไปฝึกอ่านบ่อยๆนะคะ ต่อไปคุณครูลุงก็มีแบบฝึกหัดให้เด็กๆทำค่ะ เราไปทำแบบฝึกหัดท้ายคลิปกันค่ะเด็กๆ พร้อมหรือยังคะ ไปค่ะ ไปทำแบบฝึกหัดกันค่ะ ค่ะเด็กๆมาทำแบบฝึกหัดกันค่ะ ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ภาพ รูปเลขาคณิตกับเงา ค่ะเด็กๆเริ่มโยงเส้นได้เลยค่ะ รูปวงกลมโยงไปหารูปวงกลมค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ รูปสามเหลี่ยม โยงไปหารูปสามเหลี่ยมค่ะ ค่ะ ข้อต่อไปนะคะ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสโยงไปหารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ ค่ะ มาถึงข้อสุดท้ายแล้วนะคะ เด็กๆ สี่เหลี่ยมคางหมูค่ะ สี่เหลี่ยมคางหมูเด็กๆโยงเลยค่ะ เห็นเส้นสีเขียวไหมคะ โยงตามคุณครูลุงก็ได้ค่ะ เรามาสรุปกันนะคะ วงกลม โยงด้วยเส้นสีฟ้าค่ะ สามเหลี่ยม โยงด้วยเส้นสีเหลืองนะคะ สี่เหลี่ยมจัตุรัส โยงด้วยเส้นสีแดง แล้วก็สี่เหลี่ยมคางหมู โยงด้วยเส้นสีเขียว เด็กๆทำถูกไหมคะ ค่ะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการเรียนรู้เรื่องการอ่านออกเสียงสระและวรรณยุกต์ของเราก็ได้จบลงแล้วนะคะ พบกับครูลุงใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบาย